เพื่อนๆในเน็ตเองมาแล้วอยู่กับเกมรถนะครับ เรา ก็วันนี้จะมาเล่น ด่านแรง ซูเปอร์คาร์นะครับผม มีคนขอตามขอ TopOne กับแซมแซมมี่ แล้วก็ยังไม่หมด เจ บี ห้าสิบนะครับ ขอรถซุปเปอร์คาร์ มาแล้วผม เขาขอด่านแรงนะครับ เราก็จะไปกันเลย คือเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดจะให้ผมแข่งอะไรอ่ะ อย่าเอาไอ้พ่นสีฟ้ามา ถ้าเกิดเห็นผมไม่เล่นอ่ะ แสดงว่าผมผมตายแล้วนะครับ แบบนั้นอ่ะ อย่าคิดว่า คือผมเล่นทุกอันเนาะ แต่ว่าผมตายไง ผมก็ไม่อยากจะเสียเพชรเล่นใหม่ แต่บางทีผมก็เสีย เสียนะครับ เอาที่มันไม่ใช้ไอพ่นได้ไหม คือ ผมเล่นไม่เป็นนั่นแหละ แล้วผมก็ไม่ค่อยชอบเลย ผมอยากเล่นที่มันเป็นแบบ แบบเดินทางอ่ะ แบบแบบเดินทางไปไกลที่สุดแล้วก็ save เอาไว้อะ แล้วแล้วแล้วก็ลองดูว่าคนอื่นจะไกลเหมือนกันไหม แต่บางอันที่ที่มันเลยที่มันเลย คนที่เขาสร้างแล้วอ่ะ อันนั้นอ่ะผมตั้งใจตายนะบางทีผมไม่ค่อยอยาก คือผมผ่านแล้วไง แต่ว่าใครจะ ไอ้นี่ใครจะเล่นให้มันถึงจนกว่าตัวเองจะตายก็เรื่องของเขาแต่ผมบางทีผมก็ไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้น เขาชอบทำเขาชอบทำ quest ให้มันเล่นตอนเย็น เนี่ยอยากให้มันเป็นแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยไอ้พวกด่านแบบเนี้ยผมชอบ กูดบายเงิน ปิ้ว ขยะ โคตรขยะ โคตรคุยขยะหาเศษทั้งนั้น ที่ผมอยากได้คืออันนี้ครับ อันเนี้ย ไม่ใช่อยากได้อันนี้ อุ้ยขยะหาเศษทั้งนั้น โอ้เลือกอุปกรณ์ผิดตื้อดื้อดื้อ subscribe to two seven hundred sub เอ็มตามหนึ่งเจ็ดร้อย sub and do short video ten million in ninety day and watch my video I mean you are dying to serve. Alright me. Alright แม่ อืม สองด่านสองแล้วผมเพิ่งได้แค่สองแต้ม เร็วมากก็ไม่ดีนะครับบางบางรถมันก็ไม่ค่อยดี I mean you harder than ตอนนี้แต่นี้ที่ผมขอมาอยู่โกจาอิตามานิเต เยยอด เพแล้วครับไอออด เมื่อยังไม่แพ้เราต้องได้สามรอบนี้ถึงจะชนะ ได้ที่สอง ออด เพิ่ม กูก็ง่ายจะมาเน่เน่เว เวยยา ยานี่ยายาใจ ไอ้ใช่เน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 ่ เวยยอยอ มีหัวใครหัวลุกเป็นไฟ How to ได้สปอร์ตอินเกมรถถาม Dictionary เบอร์มาเป่าเป่าโบแม่ ยิงไงงางงู แบงค์ครับ มีเมมาโมทูมีเมมาโม เกือบเกือบเกือบ โอ้เกือบเหมือนกัน มีเมมาโมมู ทุกคนทุกผู้ชมครับคุณกินข้าวอะไรวันนี้ผมกินไก่ทอด ข้าวมันไก่ทอดกับข้าวมันไก่ต้ม เป็นไงสองมื้อกันเลย เมริยาลารอส เบดี้นันดิสเก เอาจริงๆอ่ะรถอะไรก็ได้ได้ไหมรถรถได้ทุกอย่างเลยจริง ยกเว้นไอพ่นสีฟ้านั้นอ่ะผมไม่ชอบจริงๆนะเอาจริง ขอร้องครับผมเล่นไม่เป็น ไอ้ยึดอุ ดูซิเราจะได้อะไรบ้างเกลือ เกลือ ไม่เอาละพอละ เรามาเล่นอันนี้กันดีกว่า Holy dog รถสปอร์ตในทะเลทรายกับเน้นๆของเลย ตูดูดูดู ผมรู้แล้วว่าเขาโดนเตะได้ยังไงครับไอคนนั้นอะ โทษทีนะครับผมจำชื่อเขาไม่ได้ คนที่โดนเตะ ผมรู้แล้วว่าเขาโดนเตะยังไงคือมันคือโค้ชมันสามารถเตะได้ ใช่ครับกูไม่ได้ยินผิดหรอกไอ co-host มันสามารถเตะได้แต่มันจะมีมันจะเป็น leader อะ leader สามารถเตะได้มันจะมี leader ทองกับ leader เหล็ก leader ทองสามารถ สามารถเตะได้เปลี่ยนเปลี่ยนได้ทุกอย่างแต่ว่า leader เหล็กเตะได้ กลับให้กลับให้ leader คนอื่นได้ แล้วผมก็เพิ่งรู้ไงที่ผมกรีดไปแล้วไงแล้วผมก็ให้ co-host คนอื่นเต็มไปหมดเลย ไม่ถึงกับทุกคนแต่มันก็เยอะ แต่บึ้นตรงนี้ก็ดีกว่าบรา เจอกัน ผมชอบเงินแต่ผม ผมผมผม นี่ครับผม ผมอยากได้เงินแต่ผมไม่อยากหาแย่ เกมนี้นะครับมันต้องหาเงินนะครับ หาเงินแล้วก็หาเงินแล้วก็หาเงินเพื่อปลดล็อกทุกอย่าง ยกเว้นผมที่ไม่อยากทำอะไรเลยแล้วก็อยากได้เงิน Very good Very good คือเกือบทุกอย่างนะครับที่อุปกรณ์มันครบอะ แต่คือมันจะให้อุปกรณ์ซ้ำมาทำไมโดยที่เราไม่มี คือบางทีมันเป็นของที่มันโคตรกากอะแต่มันก็ไม่ให้เราอะเอาจริงนะคือผมอยากได้ล้อ epic ไอ้อันนั้นผมผมก็พอใจแล้วอยากได้แค่ของเดียวมันก็ไม่ให้ ไอคนที่มันต้องเปิดกล่องได้มันต้องดวงแค่ไหน มันมันแทบไม่แจกอะไรเลยมันแจกมันแจกปีแล้วไม่ถึงสิบกล่องนะเอาจริง แจกฮาโลวีน แจกอีสเตอร์แจกคริสต์มาส แจก ส่ง แจกแจกจำไม่ได้แล้วแต่ไม่ถึงสิบกล่อง และเป็นกล่อง epic ครับไม่ใช่ legendary ด้วย epic ต้องเล่น rank อ่ะ แล้วผมไม่ได้เล่นไง ผมไต่อยู่ อิซาโมมิเมลีเมลีอานา เปลีอานาไฟ ไฟอนามอซามามิเปลีเมลีปูยาเมลีปูยาปรอส เป็ด เนี่ยผมอยากได้อันเนี้ยแต่มันไม่ใช่กล่องเนี้ย ผมไม่เหลือผมจะไม่เหลือเพชรละผมจะไม่ใช้เพชรละ เมนี่ตูโรเพชรจะหมดแล้ว เพชรผมกำลังจะหมดเอาจริง ผมเกลียดแมตช์นี้ ราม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 สกิตามบามบามบาม มีกายชาปิยา ฟามิกาโมฟังบรา เกมดีคุณภาพดี คู อีโกยาอิชามามีเปลี มาเล่นอันนี้มาเล่นอันนี้กันนั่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 นอามิโอนาโตโน ไอ้นี่มันลอยไอ้นี่มันโปครับมันลอยขึ้นไป ดูดูมันลอยขึ้นไปดูดูดูไม่ได้โปหรอกจริง มันขึ้นไปยังไงของมันวะ อินเซนดู มันขึ้นไปยังไง รถสปอร์ตมันเป็นบ้าอะไรไม่รู้มันเหมือนเป็นแรงโน้มถ่วง มาเดี๋ยวผมจะเล่นเหมือนเขาให้ดู มันเป็นไปได้ยังไงวะ เอาใช้อะไรอุปกรณ์นี้อุปกรณ์นี้ นี่อันนี้ผมเลเวลสี่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ดู คือคือใครเล่นได้คอมเมนต์ด้วย เนี่ยมันไม่บูนขึ้นไป มาเดี๋ยวผมจะเล่นให้อีกสองรอบ รอบนี้รอบที่สองเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะนอกเรื่อง แค่อยากเล่นให้ดู ว่ามันจะเป็นยังไงบรา ไม่นับ คือผมอยากลองว่าให้มันลอยขึ้นไปมันลอยขึ้นยังไง คือไอ้พวกที่มันแบบประหลาดประหลาดอะผมไม่รู้มันทำยังขึ้นยังไง ประสกิดีดอบดอบดอบ ตืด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 โคง บักด้วยครับท่านผู้ชม ไอไอพวกนี้มันจะไปบูทหน้าเส้นชัยดู ไม่บูทด้วย คือคือคือล้อหน้ามันต้องไปก่อนแล้วล้อหลังค่อยตามนะครับนั่นคือสูตร แต่มันพ่นซะแล้วไง เนี่ยแล้วมันก็ไม่พ่นอีกอ่ะเขาใช้เลเวลเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูคลิป มันต้องแบบพ่นพอดีด้วยปะ ดูนะ เออมันมาพ่นตอนนี้ ปุ๊บปุ้ม พ่นอีกรอบ What the fuck Magic So you wanna play with magic สงสัยเวลเยอะกว่าผม อย่าบูทนะอย่าบูทนะบรา โอเครอบสุดท้ายจริงละแล้วก็จะไปเล่นสปอร์ตต่อ แล้วพอสปอร์ตเสร็จผมก็ไปแล้ว อานานะอานานะบานานาบานานา โมนานีนะโมนานีผมไปแล้วครับไอ้ตู้ตู้ดูดูตู้ตู้ดูตู้ดูตู้ตู้ดูตู้ตู้ มา I will go superhero superhero ขอด่านขอ map ขอ map และลบไม่ได้ซูเปอร์ฮีโร่ตูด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 ูตูตูตู ซูเปอร์ฮีโร่ เจ๋งนะมันหมด โอเคบ๊ายบายงั้นไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามช่องที่เพจครับโอเค บ๊ายบาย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  easy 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 good bye ไอไอไอ บายบาย